สวัสดีค่ะทุกคนวิชาภาษาไทยคลิปนี้นะคะ ครูตาจะพาทุกคนนะคะมาทำแบบฝึกหัด เรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็น อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มแบบฝึกหัดในหน้าที่ 83 ให้ทุกคนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 83 นะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ ชื่อหัวข้อว่าการเขียนแสดงความคิดเห็น ซึ่งให้เราเขียนแสดงความคิดเห็นจากหัวข้อที่เขากำหนด ในหน้านี้หัวข้อที่เขากำหนดก็คือให้เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันภาวะโลกร้อนนี่ ตกยุคไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์อะไรคะที่ กำลังฮิตเลยก็คืออยู่ในสภาวะของการเผชิญกับโรคระบาดใช่ไหมคะ โรค โควิด-19 ทีนี้หัวข้อนี้ให้ทุกคนขีดอันนี้เลย ขีดไปเลย ภาวะโลกร้อนไม่เอาไม่เขียนหัวข้อนี้ ให้ทุกคนเขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบันก็คือโรคโควิด-19 ให้เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโรคโควิด-19 ให้ทุกคนขีดค่าอันนี้ ในเล่มแบบฝึกหัดของเราขีดค่าภาวะโลกร้อน แล้วก็เขียน หัวข้อแทนก็คือ สถานการณ์ โรคระบาดโควิด-19 นะคะ ความยาว 5-8 บรรทัด ตั้งชื่อเรื่องเองได้เลย ตามที่ตัวเองสนใจนะคะ ชื่อเรื่องตามที่ตัวเองอยากจะตั้งได้เลย ชื่อเรื่อง แต่ว่าหัวข้อก็คือเกี่ยวกับ โรคโควิด-19 นะคะ เขียน 5-8 บรรทัด เราเคยเขียนแสดงความคิดเห็นกันไปแล้วใช่ไหมในห้องเรียนตอนนั้น อันนี้เขียนลงในเล่มแบบฝึกหัดได้เลย แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งให้เขียนแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ตัวเองประทับใจ เหตุการณ์อะไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองรู้สึกประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการไปพบปะหรือพบเจอกับใครอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจมาก ให้ทุกคนเขียนนะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกของตัวเอง เรื่องอะไรก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกว่าประทับใจอย่างนี้ ความยาว 5-8 บรรทัดเช่นกัน หน้านี้มี 2 หัวข้อนะคะ หน้า 83 เป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแสดงความคิดเห็น ซึ่ง หัวข้อแรกก็คือ หัวข้อเกี่ยวกับโรคระบาดใช่ไหม โรคโควิด-19 ตั้งชื่อเรื่องตามที่ตัวเองสนใจได้เลย ความยาว 5-8 บรรทัด แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งเขียนแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ตัวเองรู้สึกว่าประทับใจ 5-8 บรรทัดเช่นกันนะคะ หน้านี้ทำ2หัวข้อ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งใน LINE กรุ๊ปส่งงานของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วย แล้วก็เขียนด้วยว่าหน้าที่เราส่งเนี่ยหน้าไหน เผื่อคุณครูจำไม่ได้นะคะ หน้า 83 เขียนเลขหน้าให้คุณครูด้วยเวลาส่งงาน คุณครูฝากด้วยนะคะ 2 หัวข้อเรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็น สวัสดีค่ะ